เอาเดี๋ยว แม่เต็มท้องมาผีมาผีมาผีมาคุยกันอยู่นอกซ่านเย็นๆไปเร็วๆมา มันเกิดอีหยังขึ้น
ตายแล้วตายแล้ว
ฮะ ลูกสร้าง
ตายแล้ว
ไผเป็นหยังผู้ใดเป็นหยังคือห้องไห้กันแต่ลูกฮะ
แม่จ้าแม่จ๋าตายแล้วจ้าแม่จ้าแม่จ๋า
ตายแล้ว เว้าชัดๆผู้ใดตายฮะ
แม่จ๋า บักพายแก้วตายแล้วจ้าแม่จ๋า
บักพายแก้วตายแล้ว
บักคุณสร้าง บักคุณสร้างมาหัวละแม่ มันเป็นคนขี้สอดตอนแรกกระดอกแม่อย่าไปเสื่อมันได้แม่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เรื่องข้อขาดบาดแตกกับมูเลยเนี่ย
นี่ ลูกสาว มันเป็นแนวเบาเล่นนี่ลูก พายแก้วน่ะสิตายได้จังไง มีหลักฐานอหย่างมาว่าเขาตายเฮ้ยเอามาให้แม่เบิ่งเดี๋ยวนี้เลย
ตายแล้วตายแล้ว
แม่ทำแล้วหาหลักฐานเป็นบ่จ้า
ไม่รู้
นี่ก็เลยจ้าหลักฐานเลยจ้า นี่คือต้นโพ พยานหลักของพายแก้วกับแม่วันทองตอนนี้นะมันตายแล้วจ้าแม่จ้า
แม่ วันทองน่ะมาเสด็จ อย่ามาไก่กูนะ แม่ ต้นโพน่ะวันทองน่ะไปหดน้ำเศร้าแรงมันสิตายได้จังไงบางคนจ้าก็ต้องมาตัวแล้วเลยนะ
นี่ ลูกสาว
จ้าแม่จ๋า
ต้นโพน่ะเห็นมันคือนี่ นี่ลูกสร้าง หลักฐานอันใดที่มันมัด ให้มันเข้าใจว่าไอ้แก้วตายหามาใหม่ดูลูกหามาเดี๋ยวนี้เร็ว
สร้าง นี่
เดี๋ยวลูกน้อง
นี่เอาไปให้เพิ่นเลย พอน้องแมว
อันนี้มันแนวกินกับลูกชิ้นกูหา
หลักฐานยืนยันอีกอย่างหนึ่ง ก็นี่เลยก็จ้าแม่จ๋า นี่เป็น กระดูกของบักพายแก้ว คุณสร้างเก็บมาจากสนามรบเลยนะจ้าแม่จ๋า
กระดูก เอ๊ะ มันท่องเบิ่งดู กระดูกอีหยังก็เป็นแปลกๆลูกฮะ
คุณสร้าง นี่คุณสร้างนะไปเอากระดูกมากระดูกหน้าทางไหนมาต่อวันห้องนี่ฮะ
คุณสร้าง กระดูกหมากระดูกแมวติลูกฮะ เอาจังสีซะเอาขึ้นไป จังหนึ่งก็คือจังหนึ่งก็บ่คือไปไปไปเอาขึ้นไป ลูกบ่เสื้อน้องบ่เสื้อเข้าใจบ่เนี่ย
นี่แม่จ๋า กับแม่วันทองนะ บ่เสือแม่นบ่ ว่ากระดูกนี่เป็นของบักพายแก้ว
อ่าฮะ
แต่แม่จ๋ากับแม่วันทองบ่เสือแล้วก็ พี่สร้างเด้อเสือไปย้อนทิ้งเลย
อย่างนั้นลูก
หรือว่ามันสิเป็นกระดูกของ